สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับผม
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้ก็อยู่กับผมกับพี่กัตเช่นเดิมนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับก็
อาทิตย์นี้มีอะไรมาฝากนักลงทุนครับผม
โอ้โหรับรองเป็น สิ่งที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนเป็นอีกแบบฟังก์ชันฟีเจอร์หรือcriteria
อ่า
หนึ่งในการสแกนหุ้นซึ่งต้องบอกว่าในภาพการลงทุนเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะจริงๆเรามาจับเรื่อง
ครับ อ่า
financial ratio
อืม
จับเรื่อง ชุดของหุ้นว่าอยู่ในเซ็ต100เซ็ต50จะโฟกัสเป็นตัวกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ย
อ่า ครับผม
อันเนี้ยรับรองว่ามีประโยชน์แน่นอน
ครับเรามักจะได้ยินนักลงทุนเนาะถามเรา
อืม
อุ๊ย อยากได้ชุด PE ต่ำๆอยาก่ได้ชุด
ใช
Price per book ต่ำๆหรือว่า
เออ
Dividend Yield ดีๆอ่า
หรือ DE ต่ำๆซึ่งช่วงนี้มันมีประเด็นด้วยพี่กัสแบบโอ้โห
ถูกต้อง หุ้นกู้ใช่ไหม
จะมี default หุ้นกู้ต่างๆตัวไหนที่มันหนี้เยอะหนี้น้อย
<laughs> อ่าใช่
อันนี้เราไปสามารถคัดกรองได้เลย
ใช่วันนี้เราจะมาแนะนำนะในส่วนพวกที่เราบอกไปนะฮะว่าเอ๊ะแล้วชุดหุ้นที่มันดูแล้วมันปลอดภัยหรือว่ามันเล่นได้เรื่อยๆ
อ่า อืม อืม ครับ อืม
พวกเนี้ยมีอะไรบ้าง
มี dividend support ด้วยไหมอย่างเงี้ยครับโอ้โหเราสามารถมา
ใช่
ต่อยอดในการคัดกรองได้เยอะเลย
ถูกต้องนะครับก็แน่นอนนะครับแอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถที่จะพวก
อ่า อืม
สแกนพวกนี้ได้นะครับซึ่งแน่นอนนะมันก็จะย่นระยะเวลาในการหาหุ้นให้นักลงทุนได้แบบโอ้โฮ
อืม ใช่ อืม
สุดๆเลย
สุดๆเลยโอ้โห
เออสุดๆเลยจริงๆแน่นอนครับ
รับรองมีประโยชน์แน่นอน นะครับอ่ะแต่ก่อนไปถึงเนื้อหาสาระของเราในวันนี้ครับพี่กัสแน่นอนเรามา
ครับผม
overview ภาพตลาดหรือภาพการลงทุนในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนแล้วก็ภาพ
อืม
outlook ในสัปดาห์หน้าเรามองจะเป็นอย่างไรก็ให้อาจารย์กัส จัดให้ท่านผู้ชมเลยครับ
ได้ครับผม ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีนะ
อืม ใช่
หลังจากมีการ
อืม
รัฐบาลจัดตั้งฟอร์มทีมอะไรกันเรียบร้อยนะฮะนโยบายอะไรออกมาเริ่ม
ใช่ เห็นรายชื่อครม.ต่างๆครับ
นะครับนักลงทุนก็มาเก็งกำไรในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากในชุดนั้นอย่างเช่นกลุ่ม
อืม ครับ
commerce เนี่ยมาได้ดีเกือบหมดเลยนะ
ใช่
โดยเฉพาะในส่วนที่ขายพวกอุปกรณ์พวกแท็บเล็ตมือถือโอ้โหคอมเซเว่น
ไอที ค้าปลีกไอที Copper Wire
SPVI พวกนี้นะฮะซินเน็กพวกนี้โอ้โหมาได้ดีมากนะเพราะว่า
Synnex ครับ อืม
ก็คงจะ เขาเรียกอะไรคาดหวังอะเนาะตัว 10,000 บาท
อืม ใช่ ตาม story เลย
<laughs> นะ 10,000 บาทก็สินค้าพวกนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์
นะครับ เออ ครับ
แต่ทีนี้ในช่วงท้ายๆเนี่ยก็
อืม
ในเมื่อมีนโยบายที่ดีก็อาจจะมีนโยบายหนึ่งที่มันดูแล้วเสียประโยชน์กับกลุ่มหุ้นบางตัว
อืม บางกลุ่ม
อย่างเช่นโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มปั๊มน้ำมัน
โรงกลั่นหรืออะไรพวกนี้
ใช่ นะครับก็คือในเรื่องของการเข้ามาดูแลในเรื่องของตัวค่าไฟ
ครับ อืม ใช่
นะครับราคาน้ำมัน
ครับ
ก็ปรากฏว่าช่วงท้ายก็2กลุ่มนี้
อืม
โดนเทขายลงมา
แล้วเขา market cap เขาใหญ่ด้วยไง เออมันก็กดดันดัชนีหน่อย
<laughs> แต่ละตัวนะไทยออย
ครับ
OR
อืม
โอ้ยแต่ละตัวเนาะ
ใช่ครับโอ้โฮ โรงไฟฟ้านี่ก็
Big Cap ทั้งนั้น
big ๆทั้งนั้นเลย B กิม Gulf
<laughs> Gulf Energy ใช่
GPSC อะไรต่างๆพวกนี้
ครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
นะครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะมีย่อๆลงมาบ้างเนี่ยแต่ว่าโมเมนตัมมันยังไม่ได้เสียหายอะไรมากใช่ก็คือเหมือนกับว่าขึ้นไป
อืม ไม่ได้เสีย อา
test ตรงบริเวณ 1570ตรงเส้น 200วันแต่ไม่ผ่าน
ครับ อืม อืมครับ
ก็ย่อลงมาบ้าง
มีแรงขายเป็นธรรมดา
ก็เรื่องปกติ
อืม
นะครับเพราะนั้นเรายังมองว่าโมเมนตัมสัปดาห์หน้าเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะยังไม่ได้แบบ
ครับ อืม อืม
โอ้โหมองว่า
เปลี่ยน trend ลงมาเลยอา
ลงปุ๊บ เปลี่ยนเทรนเลยคงไม่ขนาดนั้นนะฮะน่าจะเป็นลักษณะของการย่อเพื่อเราเล่น
ครับ
rebound ได้ นะครับ
อาจจะต้องรอตามcatalyst หรือ story ใหม่ๆด้วยอย่างสัปดาห์หน้าอาจจะได้
ครับ
คณะรัฐมนตรีที่อย่างเป็นทางการขึ้นมาแล้วแล้วก็การเปิดประชุมครั้งแรกเนี่ยจะมีนโยบายอะไรที่จะมาสนับสนุนหรือมาเอื้อต่อภาพเศรษฐกิจบ้าง
อ่า ใช่น่าจะเห็นละ ใช่ใช่นะครับ
อันนั้นก็จะอาจจะเป็น story ในเชิงบวกที่อาจจะมีโมเมนตัมที่ปรับขึ้นมาได้ละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ โอเคนะครับก็ ยังไงติดตาม บทวิเคราะห์แล้วก็รายการของหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้ทุกวันทั้งเช้าบ่ายแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็มีให้ดูด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
ให้กับเราด้วยนะครับกด Subscribe
นะฮะในทุกๆช่องทางเลย
ใช่ทุกรายการด้วยอันนี้เราแอบโปรโมทให้รายการอื่นบ้างรายการอื่นก็ถ้าฟังอยู่ก็โปรโมทให้เราด้วย
อืม <laughs> <laughs>
นะครับ โอเคนะครับนั้นกลับมาเนื้อหาสาระของเราในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแอปพลิเคชัน ตัวเดิมเช่นเคยวันนี้เราก็โฟกัสที่กรุงศรี
ครับ
Stock Expert
Stock Expert
นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ทั้งใน
นะฮะ
iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ
Android ครับ
แล้วก็ใช้ username password เดียวกับที่ท่านเข้าในระบบเทรดต่างๆทั้งใน Streaming e-finance ใช้ตัวเดียวกันเลยคือจำแค่ชุดเดียว
ครับ อาเข้าได้เลย
ง่ายๆเลย บางที่เขาต้องจำแบบโอ้โห 2-3 ชุดหรืออะไรพวกนี้
ใช่
ของเราเป็น Single Sign On จำชุดเดียวแล้วก็ล็อกอินใช้งานได้เลย
ถูกต้องแล้วก็ถ้าเป็นอันนี้ต้องวงเล็บนิดนึงนะว่าต้องเป็นลูกค้าเราเนาะ
แน่นอนใช่
ต้องเป็นลูกค้าเรานะไม่ใช่ที่อื่นมาก็
<laughs> แน่นอน อยู่ดีมาขอใช้อะไรอย่างเงี้ย
โหลดอย่างนี้ไม่ได้นะ <chuckles> นะครับ
อันนี้เราก็ต้องอาจจะฝากนิดนึงแค่เปิดบัญชีกับเราเนี่ยแหละนะครับเปิดบัญชีปุ๊บก็ได้ใช้งานปั๊บเลยแล้วก็
อ่า ใช่ ถูกต้อง
พึงพอใจยังไงเห็นประโยชน์ยังไงเนี่ยมาเทรดกับเราก็ถือเป็นการสนับสนุนให้กับหลักทรัพย์กรุงศรีเรา
ครับผม
นะครับ โอเคก็มาโฟกัสกันที่ ตัวแอปพลิเคชัน
อา
กรุงศรี Stock Expert นี้นะครับแล้วก็เรายังอยู่ใน
ครับผมอย่างที่
ฟังก์ชันฟีเจอร์ของการสแกนก็แน่นอนนะครับเราก็ให้เราคลิกหรือเลือกที่มุมบนซ้ายตรงนี้ที่เป็นขีด3ขีดเนี่ยนะครับ
ครับ อา
เสร็จแล้วก็จะ expand เมนูออกมานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้ววันนี้เราจะมา เขาเรียก mix สูตรด้วย
เราเริ่มยากขึ้นแล้วนะยากขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่ advance ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
advance เดี๋ยวเราจะผสมผสานทั้ง fundamental technical แล้วก็เรื่อง
<laughs> ครับ
financial ratio อะไรต่างๆด้วยนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเลือกเมนูที่ชื่อว่า Radar Builder นะ
Builder Builder จะเป็นตัว
ครับ
mix กันนะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรสำเร็จเนี่ยจะเป็นด้านบนเป็น
ใช่ เป็น Stock Radar
Stock Radar นะครับ
นะครับโอเค วันนี้เรามาเลือกที่ Radar Builder นะครับเราก็
ครับผม
คลิกเข้าไปหรือเอานิ้วแตะเข้าไป เสร็จแล้วก็เช่นเคยนะครับ ก็เลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่า add a new radar ก็เอานิ้วแตะเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะไปหน้าที่ให้เราเลือก criteria หรือเงื่อนไขที่ต้องการจะคัดกรองหุ้นเหล่านั้น
ครับ ครับ
ให้โชว์ result ออกมานะครับ
ครับ
ทีนี้ week ก่อนๆหรือ EP ก่อนๆเนี่ยเราไปแตะกับ
อืม
อยู่ใน sub menu ด้านบนเนี่ยคือ
ตัว Radar
ด้านบนเนี่ยจะมีอยู่3
อืม
sub menu นะครับพี่กัต
ครับผม
เนี่ยครับมีเมนูที่ชื่อว่า Radar
อา
เมนูที่ชื่อว่า Set
Set
แล้วก็เมนูที่ชื่อว่า Stat
Stat
นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราไปแตะที่ Radar ตรงนี้เลยก็คือเป็นสูตรในการคัดกรองที่ในโปรแกรมในแอปพลิเคชันนี้มันมีมาให้แล้ว
Radar ครับผม
แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่2 sub menu ที่เหลือด้านบน
อืม
แล้วก็อย่างที่
ต้องใช้ให้ครบ
ใช่ต้องใช้ให้ครบใช้ให้คุ้มด้วย
<laughs>
แต่ก็มีประโยชน์เหมือนกันแน่นอนนะครับ
ครับ
อย่างเมนู ที่ชื่อว่า Set เนี่ยนะครับเราลองแตะเข้าไปนะครับ
ครับผม โอ้
อันนี้ก็จะแยกเป็น sub menu ย่อยด้านล่างอีกเนาะอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับผม
Index เนี่ยครับ Set 50 Set 100 S Set
ครับ อืม
MAI พวกนี้คือถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
list ของหุ้นที่อยู่ใน Index นั้นๆเนี่ยโชว์ออกมาให้
ครับผมคือบางท่านเนี่ยอาจจะชอบเล่นหุ้นใหญ่
ครับ ใช่
บางท่านไม่ชอบบอกอยากได้เล็กๆซิ่งๆคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ
ถ้าเล็กๆซิ่งๆก็ไปเลือก MAI หรือ SSET
อาใช่ถูกต้องใช่
ก็ได้นะครับแต่ท่านใดที่โฟกัสเป็น Big Cap หน่อยก็อาจจะเลือกเป็น Set 50 หรือ Set 100
ถูกต้อง
อย่างนั้นก็ได้อันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้เลือกได้เลย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วยังไม่พอครับมีเลือกราย sector ได้ด้วยนะ
โอ้โฮมา sector อีกนะเออสมมุติว่าช่วงนั้นราคาน้ำมันขึ้นเอาอยากแค่โฟกัสแค่กลุ่ม Energy เราก็มี
บางคน ใช่ Energy เลย
Energy ให้คุณอา
เนี่ยครับเราก็ไปเลือก Energy ได้เลย
ครับผม
นะครับหรืออย่างที่พี่กัตบอกว่า ตามมาตรการของรัฐบาลที่ออกมา ได้ประโยชน์คือกลุ่ม Commerce ค้าปลีกเราก็ไปเลือก
อา Commerce
Commerce ก็ได้
อา แหมเป็นรูป
ก็เฉพาะ
รถเข็น
แบบช้อปปิ้งเลยพี่
<laughs> ดูง่าย <laughs>
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นไอเดียลองไป
ครับ
เลือกกันได้แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่หุ้นที่อยู่ในเซ็ต100แล้วกัน
เอาเซ็ต100นะเพราะว่าจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ผมว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็แล้วกันร้อยละ 70-80ก็เล่นตรงเซ็ต100นี่แหละ
ครับ ครับ ใช่เพราะมันมีสภาพคล่องที่มันโอเคด้วย
นะแล้วก็ ใช่
นะครับ
หุ้นเล็กๆมันก็ คือต้องบอกว่ามันซิ่งก็จริง
อืม
แต่บางทีเกิดจังหวะที่มันไม่ซิ่งอะ
อืม อืม
หรือมันหายไปเลยเนี่ยโอ้โฮสมมุติเราไปซื้อจำนวนเยอะๆเนี่ยมันออกยาก
อืม ใช่โอ้โฮออกไม่ได้อันนี้
ใช่เพราะนั้นก็
ผมเคยเจอครับพี่โอ้โฮลูกค้านี่แบบมาให้ดูหุ้นให้แล้วเป็นหุ้นเล็กหุ้นซิ่งเนี่ยจังหวะลงหรือมีการ
<laughs>
panic sell เนี่ย
ครับ
ไม่มี bid รองรับเลยครับพี่
ถูกต้อง
คือขายทีก็หายไป10ช่องเลยอะอืม
บางทีแค่1 ล้านหุ้นนะโอ้โฮไม่รู้กี่ช่องนะหายทีโอ้โฮแบบเหนื่อยใจเลยเพราะนั้นอันนี้ก็ฝากนักลงทุนด้วยว่า
ครับ เออ เออ ใช่
ถ้าชอบซิ่งไม่ว่ากันแต่ต้องระมัดระวังเรื่องสภาพคล่อง
มันมีความเสี่ยง liquidity risk นั่นเองนะครับ
ใช่ เพราะนั้นถ้าเล่นในพวกเซ็ต100เซ็ต50พวกเนี้ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่า
อืม ใช่ อืม
มันมีเรื่องของกองทุนมีฝรั่งที่เขาเทรดอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะมีสภาพคล่องให้คุณได้ซื้อขายกันนะครับ
ใช่นะครับอ่ะโอเคเราลองเลือกมาก่อนว่าเซ็ตร้อยณปัจจุบันเนี่ย มีหุ้นตัวไหนบ้างอ่ะแน่นอนมันก็จะ
โอเค
list มา100ตัวแหละ
100ตัวแหละ
ถ้าขึ้นมาไม่ครบ100นี่แสดงว่า <laughs>
<chuckles> โปรแกรมเราน่าจะแพ้
ไอ้ตัวแอปนี่ error แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไล่เรียงมาให้
<chuckles> โอเค
นะครับทีนี้เมนูด้านบนมีอีกเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า stat อ่ะเราลองไปเลือกดู
อืม
อันนี้เนี่ย เขาให้เรา เขาเรียกเลือกตัว financial ratio แล้วก็สามารถกำหนดพารามิเตอร์
เลือกได้เลย อืม ครับ
หรือค่าของมันได้เองเลยครับพี่
โอ้ว้าว
โอ้โหอย่าง
อย่างที่ช่วงที่เกริ่นไปช่วงแรกว่าแบบบางท่านเนี่ยชอบ
อ่า ใช่
PE ต่ำๆ
อืม
บางท่านชอบ yield ด้วยบางท่านแบบอยากช่วงนี้หุ้นกู้มีปัญหาอยากได้
อืม
DE ต่ำๆอีก
ใช่
โอ้เวลามันหา
ถูกเอาแบบหนี้น้อยหน่อยเออ
พวกนี้มันหายากเนาะ
ใช่
คือถ้าเราไม่มีสแกนพวกนี้โอ้โฮเราจะทำยังไงล่ะนะเพราะนั้น
อืม อืม ก็อย่างที่เคยบอกเลยโอ้โห คือถ้าจะทำได้ก็คือเอาข้อมูลทุกอย่างยัดไปใน
<chuckles>
Excel ให้ได้
ถูกต้องแล้วคุณก็ไป
เออกว่า
สแกนใน Excel แทน <laughs>
ต้องไปผูกสูตรเองด้วยนะ อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างยุ่งยากมากๆนะครับ
ใช่ เพราะนั้นเราก็มีเครื่องมือสำเร็จรูปให้อยู่แล้วนะครับก็ใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่เนี่ยครับมีทั้ ง PE Price to Book Yield EPS นะครับ DE ROE ROA Gross Profit Margin Net Profit Margin
โอ้โฮเยอะมากเยอะจริง
โอ้โห Market Cap ก็ยังได้นะครับแต่วันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราอาจจะเลือกเป็นตัวอย่างละกันสำหรับไอเดียนะตอนนี้นะครับอ่ะก็เราอาจจะเลือกมาที่
อา อา ครับใช่
DE ก่อนครับพี่กัส DE ก็คือ
DE ช่วงนี้กำลังฮอตฮิต <chuckles>
อืม debt to equity ความหมายก็คือ
อา
หนี้สินต่อทุนเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่
อา ครับผม
ถ้าหนี้สินต่อทุนเนี่ยไม่เกิน1เท่าเนี่ยหมายความว่า
มันก็
หนี้น้อยกว่าทุน
มันก็เหมือนว่ามี
นะครับ
ส่วนของผู้ถือหุ้นตัวเนี้ยมันรองรับตัวหนี้ได้ก็หมายความว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะไอ้ตัวส่วนของผู้ถือหุ้นตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะไปชำระหนี้ได้
อืม อืม ใช่ อืม อืม ใช่มัน cover อยู่แล้วสมมุติเลิกกิจการไปหนี้ก็ส่วนทุนก็เพียงพอกับหนี้
อา มัน cover เพียงพอใช่
ที่มีอยู่นะครับ
พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างสภาพ
อืม
สภาพคล่องแข็งแรงแข็งแกร่งนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่มีความแข็งแกร่งทางด้าน balance sheet หน่อยอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวแหละอย่างที่บอกว่าปีการผิดนัดชำระหุ้นกู้ต่างๆนานา
ถูกต้อง โอ้หลายตัวเลยช่วงนี้
อันนี้เราอาจจะ play safe ไว้ก่อนก็คือเอา
ถูกต้อง
หนี้สินต่อทุนเนี่ยให้น้อยกว่า1นี่มีเครื่องหมายให้เลือกด้วยว่า
โอ้มีมากกว่ามีน้อยกว่า
มากกว่าหรือน้อยกว่าเพราะ ratio บางตัวเนี่ยคือน้อยเนี่ยดี
อา
บางตัวมากก็ดี
ถูกต้องแต่หนี้อะยังมากมันไม่ดีอยู่แล้วนะ <laughs> หนี้ต้องน้อยๆหน่อย
ใช่ยังไงก็ไม่ดีอยู่แล้ว ใช่นะครับแล้วก็
น้อยกว่า 1โอเค
DE นะครับน้อยกว่า1เนี่ยมีตัวไหนบ้างเราก็เลือกไปเสร็จแล้วก็
มาปุ๊บ
เลือกปุ๊บมันก็จะสแกนให้เราละจาก100ตัวก็เหลือ
เหลือ36ตัว
36ตัวนะครับ
โอ้แต่ชุดดูดีมากนะหน้าตาดูดีมากนะแต่ละตัว
นี่มีโอ้โห top pick ของเราที่เรา
อืม
เชียร์กันมาโอ้โหตั้งแต่สัปดาห์ต้นๆนะ
คาราบาว ใช่ๆๆ
แล้วก็ perform มา ดูดีเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นชุด
โอ้หน้าตาดูดีเลยนะแต่ละตัวอืม
KCE JMT ก็ perform ขึ้นมาโอ้อมตะนี่ก็โอ้โห new high ใน
ครับ
รอบหลายปีเลย
ในรอบหลายๆหลายๆปีใช่
เนี่ยนะครับชุดหุ้นทั้ง36ตัวก็ ลองไป ดูได้นะครับลองไปเลือกแล้วก็ดู
อา
result ตรงนี้ได้
ครับผม
แล้วก็เสริมนิดนึงครับคือ หุ้นที่มันส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาเนี่ยก็คือหนี้มันค่อนข้างเยอะมันก็เลยไปกระทบสภาพคล่องเพราะกระแสเงินสดเขาไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นแหละตัวที่มีปัญหาเนี่ย
ต้อง อา ครับ
DE อ่ะส่วนใหญ่เขามากกว่า1แล้วก็บางตัวเนี่ยล่อไป2ถึง3 เท่าโอ้โห
3ก็มีแต่ว่าต้องวงเล็บนิดหนึ่งถ้าคุณไปเทียบ DE แบบเนี้ยกับกลุ่มแบงก์กับกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ ใช่เพราะมัน
เพราะว่าพวกนั้นเขาเป็น ด้วย nature ธุรกิจเขาอะว่าเป็นลักษณะของการ ยืมเงินหรือว่าฝากเป็นถ้าเป็นธนาคารก็เป็นลักษณะแบบฝากเงินฝากเข้ามาเพราะนั้น DE เขาจะสูง
ใช่
นะ
คือเงินฝากนี่เราเอาเงินไปฝากแบงก์เนี่ยมันก็จะ book ว่าเป็นหนี้สิน
เป็นหนี้ของธนาคาร
แต่โดยธุรกิจเนี่ยเขาเอาเงินของเราเนี่ยไปต่อยอดในการหารายได้นั่นแหละ
ต้อง
เพราะนั้น
แต่ฝั่งไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่ได้รับฝากเงินแต่เขาจะเป็นลักษณะของการออกหุ้นกู้
ใช่
หรือ financial ทางอื่นอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้เงินที่เขายืมมาเนี่ยมันต้องมา book เป็นฝั่งของ เจ้าหนี้ของเขา
ใช่ถูกต้อง
นะครับเพราะนั้นพวก2กลุ่มนี้จะต้องยกเว้นนิดนึงนะฮะว่า
ใช่
คุณสแกนท่านหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะติดหรอก <laughs>
ยังไง ยังไงหนี้สูงแน่นอน เพราะตัวไหนที่หนี้ต่ำๆเนี่ยแสดงว่าโอ้โหไม่มีเงินต้นทุนที่จะไปต่อยอดเลย
ใช่ๆเพราะว่ามันเป็น nature ของธุรกิจเขาแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยเราใช้
ใช่ใช่ใช่
concept นี้ได้นะครับ
ใช่นะครับก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก็อย่างที่เราบอกเลยอันนี้เป็นการคัดกรองเบื้องต้นเพื่อเอาไปทำการบ้านต่อ
ครับ ถูกต้อง
นะครับถัดมาสิ่งที่ผมจะเลือกคือเลือก ROE ครับพี่กัส
โอ้อันนี้
Return on Equity นะครับ
VI ชอบมาก สัดส่วนนี้
คือ default เนี่ยมันเลือกเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าให้นะ
อืม
แต่ ROE น้อยนี่คือไม่ดีนะยิ่งมากยิ่งดีเพราะ
ใช่ ชื่อมันบอกแล้วนะฮะว่า return มันอะไรที่มันกลับมาก็คือกำไรนั่นแหละเพราะนั้นต้องยิ่งเยอะยิ่งดี
Return ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นเครื่องหมายมากกว่าตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้ว
ครับ
ตัวพารามิเตอร์ที่ผมจะใส่เอา 15%
โอ้โฮ15นี่เยอะมากนะโอ้โฮเยอะนะ
ถือว่าเยอะนะ <laughs> เข้มเลย
เยอะจริงๆนะโอ้
ขอเข้มไว้ก่อน 15%
อา
นะครับก็เลือกใหม่เมื่อกี้ DE น้อยกว่า 1 แล้วนะแล้วนี้ ROE เนี่ยต้องมากกว่า
อืม
15 ด้วย
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้แต่ชุดหุ้นหน้าตาสวยนะแต่ละตัวนี้อืมสวยเลยอะ
นะครับ จาก 36 ก็หายไปครึ่งหนึ่ง
อา
เหลือ 18 แล้วนี่นะครับทั้งสผ.คาราบาวเอาเดลต้าก็ยังติดนะ
อา
บำรุงราษฎร์นะครับ KCE
อือฮึ KCE
หลายๆตัวก็
BCH โอ้แต่ละตัวหน้าตาดูดีเลยอืม
ถือว่าโอเค นะครับทีนี้ยังเข้มไม่พอครับพี่ครับวันนี้เรามี
โอ้ยังอีกเหรอ
ROE ไปแล้ว
<laughs> อา
ทีนี้เราอาจจะใช้ตัวที่มันค่อนข้างplay safe ในความเสี่ยงหน่อยก็คือต้องมี yield ด้วย
อ๋อ
เลือกมี dividend yield ด้วย
บางทีเหมือนกับว่า ไปเจอแบบหุ้นที่เป็น cycle ไง
ใช่ใช่ใช่
เกิดแบบพอดีพอดีจังหวะนั้นมันกำไรมันมา
ดีเป็นแค่ช่วงนั้นอ่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยวิธีที่เราจะ
อืม
คัดพวกเนี้ยเรามักจะใช้ตัว
อืม
dividend yield
ใช่
เพราะว่าถ้าคุณจ่ายปันผลได้ตลอดทุกๆๆๆปีอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่ใช่เป็น cycle แล้ว
cycle
คุณเป็นแบบลักษณะแบบจ่ายได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ นะครับแล้วก็แน่นอนครับการจ่าย dividend yield เนี่ย ยิ่งมากมันก็ยิ่งดีนะ
อ้อใช่
เราก็เลือกเป็นเครื่องหมายมากกว่าก่อน
แต่มากไปก็ไม่ดีนะโอ๊ตนะอันเนี้ยโอ้มันมากไปก็กลายเป็นว่าเอ๊ะคุณไม่เอาเงินไปลงทุนแล้ว <laughs> อา
ใช่ใช่ใช่ เป็น cash cow แล้ว เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งแล้วเหมือนแบบธุรกิจที่มันอิ่มตัวไปแล้วอ่ะ
โอ้ถูกต้องนะครับ
แล้วก็อาจจะรอวัน sunset หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ใช่ๆๆ
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ผมเลือก dividend yield แบบเบาๆไว้ก่อน
เบาๆอืม
นะครับประมาณ 2% อย่างน้อยเนี่ย
อาโอเคนะ
มันก็จะเป็นจุด save ความเสี่ยงเวลาหุ้นลงมาเยอะๆ yield มันก็เพิ่มขึ้น
เท่าเงินเฟ้อเท่าเงินเฟ้อ
ก็ดึงดูดให้นักลงทุนมารับ
<chuckles>
ซื้อก็ได้นะครับ
ครับ
เลือกสัก 2% ลองดูจาก 18 ตัวจะเหลือกี่ตัว นะครับ
เหลือ12ตัวโอ้แหม
เหลือ 12 ตัวแต่
จำนวนน่ารักเลย
หน้าตาก็
โอ้หน้าตาดูดีเลยนะแต่ละตัวนะ
ใช้ได้ นี่นะครับ นะครับทั้งสผ KCE CHG BCH โรงพยาบาลติดหลายตัวเหมือนกันเนาะ
อืมดูดีเลยครับ ใช่
นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น ไอเดียในการที่มาคัดกรองนะครับอันนี้โฟกัสใน หุ้นเซ็ต100นะครับหรือบางคนเนี่ย
ครับ
อาจจะไปกรองในเชิงของ PE ต่อก็ได้
อาใช่
แต่ PE นี่มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็อาจจะเข้มขึ้นเยอะแล้วบางคน
อืม
อาจจะ PE ไม่เกินPE ของตลาด17 เท่า
อา
นู่นนี่นั่นมันก็อาจจะลดตัวหุ้นไป
ไปได้อีกอานะครับ
เยอะเลย นะครับหรือจะลองดูก็ได้นะครับแต่จริงๆ PE เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันแล้วแต่กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยนะพี่กัสเพราะว่าการให้
ถูกต้องใช่ครับ
PE ของนักลงทุนเนี่ยแต่ละกลุ่มมันก็ไม่เหมือนกันค้าปลีกอาจจะให้ได้สูงหน่อย
อา
อสังหาก็อาจจะน้อยหน่อย
ครับ
banking sector อาจจะน้อยลงมาหน่อยอะไรพวกนี้
คือต้องบอกว่าตัว PE เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะ คาดหวังในเรื่องของตัว earning ที่มันต่อเนื่อง
อืม จะ growth ด้วย
ช่วยใช่แล้วก็มี growth ด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นแบบพวกหุ้น
ครับอืม อืม
cycle หรือว่าเป็นโปรเจกต์เนี่ยส่วนใหญ่จะได้
อืม
PE ไม่ค่อยแพงหรอก
อืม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 ใช่
ลองสังเกตดูอย่างเช่นอสังหาเนี่ยมันเป็น backlog
ครับ อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเป็นพวกเนี้ย
ถูก
PE จะไม่ได้ ไม่ค่อยให้สูงนะเพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวหมดโครงการนี้แล้วโครงการน่าจะขายได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นต้น
ใช่ อืม อ่า แล้วก็เป็น
นะฮะ
capital intensive ด้วยคือใช้เงินลงทุนแต่ละโครงการมันเยอะไง
ค่อนข้างสูงใช่
เออการที่จะ scale up ได้ สูงๆแบบพวก tech stock หรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะน้อยกว่าก็ให้
ก็จะ ใช่
PE ที่มันค่อนข้างต่ำกว่าในกลุ่มพวกนั้น
ต่ำกว่าใช่
อันนี้ก็เป็นการเสริมความรู้ให้เราแหละ
ครับผม
นะครับ ไม่เป็นไรก็ใครจะลองไปเพิ่ม criteria หรืออะไรต่างๆได้ก็ได้ตามสบายเลยนะครับหรือจะไปบวกกับได้ชุดนี้มาแล้วเนี่ย
ครับผม
financial ratio โอเคอยู่ในเซ็ต100 จะไปผูกกับ
อืม
technical เนี่ยก็ไปเสริมต่อได้นะครับว่าให้
อ๋อใช่ๆ
MACD ตัดเหนือเส้น
อา
signal หรืออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้อย่างที่เราเคย
ครับผม
educate ไปใน EP ก่อนๆเนี่ยเราก็สามารถไป
ครับ
เลือกดูได้เลยตามที่เราต้องการ
ครับก็จะเป็น crossover
crossover ต่างๆก็ตัดศูนย์ขึ้นมาพอดีแต่เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะไม่เจอลองเลือกดู
แต่ตอนนี้ไม่เจอ
กลายเป็นไม่เจอนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าช่วงไหนเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นเฮ้ย timing ในการที่ เป็นจังหวะในการที่ลองไปดูเรื่องของการซื้อหรืออะไรพวกนี้ไปนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็อย่างที่เราเน้นย้ำนะครับชุดหุ้นที่เราสแกนครับพี่กัสมันก็เป็นแค่
ครับ
guideline ให้เราไป
อา ถูกต้อง
ทำการบ้านต่อ
ถูกต้อง
มันไม่ใช่เป็น end result ที่เราไปโอ้โหตัดสินใจ
ว่าต้องซื้อต้องขายเลยนะไม่ใช่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่า
ได้เลยทันที ใช่ นะครับ อืม
EP นี้เป็นประโยชน์มากๆนะเพราะอย่างน้อยนักลงทุนจะได้ชุดหุ้นประมาณสัก12ตัวที่วันนี้โชว์ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นชุดหุ้นที่เราค่อนข้างที่จะให้ financial ที่แบบโอ้โหเรียกว่าเข้มมากนะเพราะนั้นชุดนี้นักลงทุนสามารถที่จะไปทำการบ้านกันต่อได้เลยนะ
อืม เข้มนะโอ้ ROE 15 นี่ ใช่
ในชุดหุ้นพวกนี้นะ
นะครับหรือบางท่านมีไอเดียเป็นของตัวเองเนี่ยจะปรับมากน้อยกว่านี้ก็ได้
ก็แล้วแต่
หรือจะเพิ่ม PE หรือ Price to Book ขึ้นมาก็ได้
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่เลยลองไป
ครับ ลองไปปรับได้นะครับ
create ไอเดียกันดู นะครับโอเควันนี้ก็ คงเป็นเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับและสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ